ดีเจต้นหอม จูบหนุ่มรุ่นน้องโชว์กลางไลฟ์สด หลังท้าโอนยอดทะลุ ถูกเชียร์หนักมาก ว่ากระแสคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงหรือเปล่าสำหรับดีเจต้นหอมศกุนตลา กับหนุ่มรุ่นน้องลูกครึ่งไทยสิงคโปร์หลงซื่อลี ที่ทั้งคู่ได้ไปออกรายการเดทด้วยกันมา ก็ทำเอาคนดูอินหนัก เพราะเคมีเข้ากันสุดๆ ล่าสุดทำเอาแฟนคลับกรี๊ดหนักมาก หลังจากในไลฟ์ขายขนมของเพจดีเจต้นหอม ที่ชวนคู่จิ้นอย่างหลงซื่อลี มาไลฟ์ด้วยกัน ตามที่แฟนๆเรียกร้อง ซึ่งต้นหอมเปิดรหัสขายมาลัย ยอดถึงสัญญาจะโชว์จูบ งานนี้ยอดที่ได้สูงถึง 42,000 บาท จนในที่สุดก็ได้เห็นช็อตสุดฟินของทั้งคู่ ต้นหอมหลง นั้นทั้งหอมและจูบกัน แบบเขินตัวบิดกันเบาๆ แต่ก็ทำตามสัญญาที่ตกลงกับแฟนๆไว้ จนต้นหอมยังบอกว่าไม่กล้าท้าทายลูกเรืออีกแล้ว โดยวันนี้ 27 เมษายน ดีเจต้นหอมโพสต์เฟซบุ๊กว่า เงินที่เปิดขายมาลัยหอมขายจุ๊บเมื่อคืน เราจะนำไปทำบุญทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะลูกเรือ นอกจากนี้ยังแคปชั่นระบุว่าขอบคุณที่รักและเอ็นดูเราสองคนนะคะ และต่อไปจะไม่กล้าท้าทายอำนาจใดๆกับลูกเรืออีกแล้ว กลัวแล้ว รักทุกคนมากๆนะเมื่อคืนสนุกมาก ตลกมากตอนหาเงินกัน ไอ้พวกบ้า รักแกว่ะ
หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ